สวัสดีครับ ตกปลาพ่อใหญ่ต้า วันนี้เราอยู่กับสายสตรอง 8X นะครับ ของยี่ห้อเจเชงนะ เบอร์ 1.5 ตอนนี้ความยาว 100 เมตรนะครับ หน้าตัด 0.20 นะ แรงดึง 26 ปอนด์ ปกติผมใช้สาย PE 0.8 ถัก 4 แต่ว่าตัวรอกเบสเนี่ยรู้สึกใส่สายเล็กแล้วมันไม่เหมือนใส่สายใหญ่ ใส่สายใหญ่ตีง่ายกว่านะในความรู้สึกผม แล้วก็เวลาสายมันฟู่ มันสางสายง่ายกว่านะครับ <coughs> ของเดิมแต่ก่อนผมใช้ก็จะเป็นยี่ห้อนี้ครับ ตัวนี้สาย PE 2 นะ 40 ปอนด์ ก็ใช้ดีครับตัวนี้ สายลื่นดีนะ ถัก 8 สลับสี นี่ตัวนี้เลยสลับสีใช้ดี ก็ว่าจะเอามาลองตีปลาช่อนดูก่อน ถ้าไม่เวิร์กก็เดี๋ยวเอาไปตกกระสูบนะ ใช้สายเบอร์ 1.5 แล้วกัน จะดูว่ามันใส่ได้กี่เมตรครับ ตัวนี้ก็ วีดวีดนะ วีดวีด นี่ รู้เรื่อง ไป กอสายเข้ารอกก่อนครับ สายเบอร์ 1.5 100 เมตร จะเต็มม้วนไหมเนี่ย น่าจะเต็มพอดีแล้วมั้ง สูสีได้ประมาณเกือบเต็มม้วนแล้วเนี่ย 100 เมตรจะหมดแล้ว 100 เมตรจะหมดแล้ว มันก็จะเต็มพอดี ล้นนะดิ ล้นเลย ล้น ถ้าเป็น PE 1 ก็น่าจะ 100 เมตรพอดี อันนี้เป็น PE 1.5 นะ ล้นสปูลแล้วเนี่ย เอาออก <laughs> สวัสดีครับ ตกปลาพ่อใหญ่ต้า วันนี้เราอยู่กับคันลิลลี่เนปจูน ความยาว 1.5 เมตร เวท 0.3 ถึง 0.8 PE นะ รอกเป็น bearking Yuri DC วีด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 นะครับ ส่วนเหยื่อเป็นเหยื่ออะไรไม่รู้เหลือๆ น้ำหนักประมาณ 3 กรัมนิดๆนะครับ สายเป็น PE ถัก 8 เบอร์ 0.5 รอกเนี่ยมันบอกว่าเบอร์ 0.5 เนี่ยจุได้ 100 เมตรนะ นี่เห็นไหม จุได้ 100 เมตร แต่ว่ากอแล้วไม่ถึง 100 เมตรนะครับ ประมาณ 70 นิดๆถึง 80 นี่แหละ ตีแล้วก็ดังดีนะ เข้าทางเขาอยู่ ตีสวนลมได้เลยครับ ก็ยังฟู่อยู่นะ ไม่ใช่ว่ามันจะไม่ฟู่ทุกคน มันอยู่ที่เรานะครับ อยู่ที่เราด้วยนะส่วนหนึ่ง เพราะว่าเราเป็นคน control มันแหละ ถ้าจะไม่ให้มันฟู่ก็ต้องเหยื่อหนักสักหน่อยนึงนะ แล้วก็ปรับหน่วงให้มันเยอะๆหน่อย มันก็จะไม่ฟู่แล้วแหละ ซึ่งปกติถ้าลมแรงๆแบบนี้ผมไม่เอารอกเบสจากบ้านแน่นอน ฟู่ ตีแบบนี้ก็ฟู่ทั้งปีเขาบอก บ่แม่นว่าตี DC มันสิบ่ฟู่เด้อพี่น้อง เฮ็ดบ่เป็นมันก็ฟู่คือเก่านั่นแหละ แต่มันก็ช่วยได้เยอะนะครับ ช่วยได้เยอะนะ ถ้าเราปรับหน่วงปรับอะไรให้มันดีๆ ถ้าคนไม่มีพื้นฐานตีรอกหยดน้ำมาเลย ผมว่า จริงๆ ถ้าความรู้สึกผม ผมว่าใช้รอกหยดน้ำปกติธรรมดาเลยนะ ตีให้มันชินอ่ะ พอเรามี DC มันก็จะช่วยเราได้นะครับ แต่ถ้าเราหวังพึ่งพาอุปกรณ์มากเกินไป มันก็จะแบบต่อไปถ้าไม่มี DC กูตีบ่ได้แหละ มันก็บ่ได้อีกนะครับ ก็ค่อนข้างมีน้ำหนักเบานะ อาจจะรู้สึกก๋องแก๋งได้ เบรก 5 กิโลนะ ตืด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  ตืด ดีดี เสียงดังไม่แรงมาก ยายจะไปไหน
ไปไหน ไปเก็บผัก
อ๋อ
โอ๊ย
เสาไฟหักนะยาย นี่ไง เพียงพอสำหรับการตกปลาช่อนนะ เพราะว่าเหยื่อผมใช้ 7-8 กรัม ตีง่ายกว่านี้อยู่แล้ว ใช้เท็กซัสพอดี ผมตีโฟร์แฮนด์ ถ้าตีปกติผมเลยนะ